สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันสารพันภัยค่ะ วันนี้ค่ะทีมงานสวทกาญจนบุรีนำโดยท่านผอ.กัลยาเขียวเปรื่องผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยดิฉันธิดาทิพย์หอมบริค่ะ พาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ มายังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อมาพูดคุยกับท่านปภจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พูดคุยกันถึงสัญญาณเตือนภัย รวมถึงสถานการณ์ภัยต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนค่ะ รวมทั้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ ฟังแล้วจะได้นำไปปรับใช้ว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร และก็รับรู้รับฟังอย่างไรบ้างในการที่จะเตรียมความพร้อมรับมือตรงนี้ค่ะ และทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะเป็นการรู้ทัน รู้ก่อนป้องกันได้ภัยฤดูร้อนค่ะ ค่ะดิฉันค่ะได้อยู่กับท่านปภกาญจนบุรีค่ะ ท่านชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านคะวันนี้ค่ะเป็นไปไม่ได้เลย เราอยู่กับท่านปภแล้วขออนุญาตเรียกท่านปภนะคะ กับความรู้ รู้ทันรู้ก่อนป้องกันได้ภัยฤดูร้อนค่ะ เริ่มต้นก่อนเลยค่ะ สถานการณ์ภัยฤดูร้อนค่ะ ท่านคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะแล้วมีอะไรบ้าง
ครับ สถานการณ์ จากภัยจากฤดูร้อนเนี่ยก็สืบเนื่องมาจาก ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศไว้ว่าเข้าสู่ฤดูร้อน ของประเทศไทยนะครับก็ ทำให้ ฤดูร้อนของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีภัย หลายอย่างที่ทำให้เกิดในช่วงนี้นะครับก็อย่างเช่น ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเนี่ยก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันครับแล้วก็ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยอากาศ แห้งนะครับอากาศแห้งโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าของเราจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างสูง ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้เกิดเชื้อเพลิงแล้วก็เกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับก็จะเป็นภัยที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
ภัยฤดูร้อนเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนคะท่านคะ
เอ่อเป็นเป็นภัยที่เกิดขึ้นประจำฤดูนะครับก็หลักๆก็จะมีพายุ พายุทำให้เกิดบ้านเรือนได้รับความเสียหายพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายแล้วก็มีน้ำท่วม นะครับจะเป็นน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลัน
เรียกว่ามีหลากหลายสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมซ้อมรับมือเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะป้องกันแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะการที่จะสื่อสารออกไปว่าประชาชนควรที่จะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนั่นเป็นที่มาค่ะที่เราได้มาร่วมพูดคุยกันกับท่านปภ.กาญจนบุรีในวันนี้ค่ะและท่านคะในส่วนของปภ.กาญจนบุรีค่ะมีการเตรียมความพร้อมที่จะป้องกันเตรียมพร้อมซ้อมรับมือตรงนี้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
มีหลากหลาย ในส่วนของปภ.กาญจนบุรีเนี่ยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีก็มีการเฝ้าระวังนะครับติดตามสถานการณ์ ข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาทุกวันนะครับแล้วก็เป็นประจำซึ่งถ้าหากว่ามีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีสถานการณ์ภัย ลักษณะไหนเกิดขึ้นทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะทำหนังสือเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับโดยท่านอธิสันอินตราท่านก็จะลงนามแจ้งอำเภอแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อ ติดตามสถานการณ์แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจว่าจะเกิดภัยอะไรขึ้น ครับก็ให้พี่น้องประชาชนได้เตรียมรับสถานการณ์ได้ถูกต้องครับ
ค่ะสำหรับการแจ้งเตือนค่ะเราจะได้ยินคำว่าการแจ้งเตือนภัยบ่อยๆเลยตรงนี้ค่ะการแจ้งเตือนมีหลายระดับไหมคะแล้วก็จะสื่อสารส่งตรงถึงประชาชนที่เขาจะได้รับรู้ข่าวสารตรงนี้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ในส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ยก็ ก็จะมีพื้นสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นการ
ค่ะ
ติดตามข้อมูลเฉยๆนะครับติดตามข้อมูลดู
ค่ะ
ข้อมูลที่จะเกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะต้องเป็นส่วนของ ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด แล้วก็ สีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นเตรียมพร้อมรับสถานการณ์
อืม
นะครับแล้วก็สีแดงสีแดงเนี่ยก็ให้เตรียมพร้อมอาจจะต้องมีการอพยพและติดตาม ข่าวสารคำเตือนคำแนะนำข้อสั่งการจากทางราชการอย่างเคร่งครัดนะครับ
แล้วมีการสื่อสารหรือว่าสร้างการรับรู้แก่ประชาชนได้อย่างไรบ้างคะมั่นใจได้อย่างไรว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างแน่นอนเพราะทราบว่าจะมีในส่วนของการแจ้งเตือนจากท่านปภ.ปุ๊บเนี่ยก็จะลงไปถึงหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆตรงนี้ด้วย
ครับ ในส่วนเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ย
ค่ะ
ทาง ทางเอกสารเราก็จะแจ้งเตือนตามระบบแล้วก็จะมีช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น
ค่ะ
ไลน์ Facebook แอปพลิเคชันต่างๆนะครับซึ่ง ก็จะแจ้งผ่านกลุ่มเป้าหมายต่างๆของเราที่มีอยู่นะครับก็
ค่ะ
เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ
ค่ะก็ผ่านเครือข่ายช่องทางทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
รวมทั้งเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ สวทกาญจนบุรีของเรานี้เองค่ะที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นช่องทางการสื่อสารจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ ใช่
รวมทั้งหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็มีการกระจายกันไปอยู่ทุกภาคส่วนด้วยเครือข่ายต่างๆก็มีส่วนด้วยตรงนี้
ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้เครือข่ายก็จะมีการส่วนช่วยในการเฝ้าระวังป้องกันและเตือนภัยได้ด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นการช่วยกันหลากหลายภาคส่วนรวมทั้งบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะอีกส่วนหนึ่งค่ะท่านคะขั้นตอนการทำงานค่ะอยากทราบว่า ขั้นตอนเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นแค่ฝ่ายรับอย่างเดียวว่าพอเหตุภัยมาแล้วเราจะต้องดำเนินการอย่างไรตรงนี้นอกจากจะมีการสร้างการรับรู้เนี่ย ขั้นตอนก่อนที่จะเกิดภัยระหว่างที่จะเกิดภัยหลังที่จะเกิดภัยเนี่ยค่ะท่านคะอยากให้ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ในส่วนของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภัย ก่อนเกิดภัยเนี่ยเราก็จะมีการเรื่องเตรียมในเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับก็ มีการจัดทำแผน
ค่ะ
ในการหาข้อมูลต่างๆมา รวบรวม ไว้ในแผนว่าเมื่อเกิดเหตุเราจะต้องทำอย่างไรนะครับว่ามีการฝึกซ้อมแผน มีการ ซ้อมแผนนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมของคนบุคลากรอย่าง เช่น เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเราก็ต้องมีการฝึก นะครับมีการฝึกอบรมให้มีความสามารถในการควบคุมอุปกรณ์เครื่องมือที่จะใช้ในการช่วยเหลือ
ค่ะ
กู้ภัยต่างๆนะครับแล้วก็มีการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยขึ้นเนี่ย พี่น้องประชาชนจะทำตัวอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรในการที่จะให้ภัยนั้นไม่กระทบต่อ วิถีชีวิตครับ
ค่ะภัยมีหลากหลายรูปแบบอย่างที่ท่านแจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วในส่วนของประชาชนที่ฟังอยู่ค่ะต้องเตรียมตัวอย่างไรคะอยากให้เน้นย้ำอีกทีนึง
ครับในส่วนของ ภัยที่จะเกิดขึ้นก็ ไฟป่าหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างสูง
อืม
นะครับเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ป่าค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็จะเกิดไฟป่าขึ้นจำนวนมาก ทางในในส่วนของการให้ความช่วยเหลือในการป้องกันเนี่ยก็ควรจะงดเว้นในเรื่องของการเผาป่าเพื่อ เข้าไปหาล่าสัตว์หรือไปหาของป่านะครับ งดเว้นในเรื่องของ การเผาในที่โล่งแจ้งนะครับเพราะว่าการเผาในที่โล่งแจ้งเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยจะทำให้เกิด อันตรายเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับก็เวลาเราอยู่ในที่โล่งแจ้งก็ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ทางราชการได้ แจ้งเตือนนะครับก็ให้ใส่แมส เป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อจะบรรเทา อันตราย
ค่ะนอกจากนี้แล้วค่ะพืชผลทางการเกษตรตรงนี้ค่ะมีการป้องกันได้ไหมคะหรือว่าบ้านเรือนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยภัยฤดูร้อนอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนอกจากปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เราได้
แล้วก็
ได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆเลยตั้งแต่ช่วงต้นสถานการณ์แล้วเนี่ยค่ะอีกสิ่งหนึ่งก็คือ
พายุฤดูร้อน
พายุฤดูร้อน
ครับ พายุฤดูร้อนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนมวลอากาศเย็นเนี่ยลงมาปะทะกับ อากาศที่ร้อนอบอ้าวของบ้านเรานะครับก็จะทำให้เกิด ฝนฟ้าคะนอง พายุ นะครับอันนี้ก็เมื่อได้รับแจ้งเตือนจาก ทางราชการเนี่ยก็ให้ตรวจสอบบ้านเรือนสิ่งของปลูกสิ่งปลูกสร้างให้มั่นคงแข็งแรงนะครับเพื่อลดผลกระทบจากความเสียหายที่จะเกิดเกิดขึ้นจากพายุพัดครับ
ตรงนี้ก็เป็นการป้องกันเตรียมความพร้อมมาไว้สำรวจ
ครับ
บ้านเรือนให้มีความมั่นคงแข็งแรงค่ะ และในส่วนของพืชผลทางการเกษตรตรงนี้ค่ะสามารถที่จะป้องกันได้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ในส่วนของพืชผลทางการเกษตรนะครับก็ให้เกษตรกรเนี่ย ถ้ามีการแจ้งเตือนที่ในระดับที่รุนแรงเนี่ยก็ให้
ค่ะ
พืชผลทางการเกษตรที่พอจะเก็บเกี่ยวได้ก็ให้รีบเก็บเกี่ยว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยึดโยง ค้ำ พืชผลไม่ให้เวลาลมพัดมาก็จะแกว่งทำให้เกิดความเสียหายนี้เราก็ยึดโยงให้หรือปกคลุมให้อยู่ในสภาพที่ สู้กับพายุได้ครับ
ค่ะและมาถึงที่ปภแล้วเนี่ยค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเฉพาะของที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่อยากจะให้ท่านปภค่ะฝาก เป็นการสร้างการรับรู้ถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ ประชาชนที่เข้ามายังในพื้นที่เนี่ยค่ะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างตรงนี้ค่ะไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกอย่างไรแต่เมื่อเรามีความรู้ค่ะเราจะมีความมั่นใจและสามารถที่จะป้องกันภัยและรับมือได้ถูกในทุกสถานการณ์ด้วยค่ะตรงนี้ค่ะท่านปภคะจากการลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในการรูปแบบของการซ้อมในเรื่องต่างๆกรณีต่างๆค่ะรวมทั้ง การช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆเนี่ยท่านมีอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนทางบ้านบ้างคะ
ครับอันดับแรกเลยเนี่ยทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่เป็นธรรมชาติ เป็นจำนวนมากหลายแห่งนะครับ ก็อยากฝากถึง นักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยให้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็น เฟกนิวนะครับอันนี้ อาจจะไม่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับก็ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานทางราชการหรือ สอบถามทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อ เพื่อยืนยันว่า ข้อมูลที่ได้รับเนี่ย จริงหรือไม่นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็ขอยืนยันว่าทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีความพร้อมทุกด้านความเสี่ยงภัยน้อยนะครับสามารถมาเที่ยวชมธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะและหากสมมุติว่าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยค่ะตรงนี้จะมีสังเกตหรือว่ามีสัญญาณเตือนภัยยังไงบ้างคะที่สามารถที่จะ ป้องกันได้ด้วยตัวเอง
ครับในกรณีที่ไปเที่ยวแหล่งน้ำนะครับที่เป็นแหล่งน้ำ ที่ในพื้นที่นะครับ ก็ถ้าเป็น อ่างเก็บน้ำหรือในเขื่อนนะครับจะเป็นการไปล่องแพก็ควรจะ
ค่ะ
ใส่ เสื้อชูชีพนะครับเพื่อป้องกันเผื่อพลัดตกลงไปในน้ำก็จะได้ ช่วยเหลือได้ทันนะครับหรือไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตก ที่เป็นน้ำจากภูเขาลงมาเนี่ยก็ให้สังเกต ระดับน้ำหรือสีของน้ำนะว่ามีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าหากว่า เรากำลังเล่นน้ำอยู่แล้วมีระดับน้ำที่สูงขึ้น เรื่อยๆแสดงว่าผิดปกติแล้วหรือมีสีเข้มขึ้นสีแดง เหมือนสีโคลนอะไรเงี้ยให้รีบขึ้นจากแหล่งน้ำนั้นทันทีนะครับ
ค่ะแต่ในระดับนี้เราก็จะมีการสร้างการรับรู้เพราะว่าของภาคส่วนราชการเนี่ยรวมทั้งกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ได้มีการทำงานควบคู่กันไปก็มีการสร้างการรับรู้จะ เช็คข้อมูลข่าวสารตรงนี้ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะท่านคะอยากจะให้ทิ้งท้ายฝากถึงประชาชนทางบ้านนิดหนึ่งค่ะเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะท่านคะ
ครับจากข้อมูลข่าวสารในที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อมูลข่าวสารต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอาจจะจริงมั่งไม่จริงบ้างนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบ ข้อมูลจาก ข่าวสารของหน่วยงานราชการเป็นหลักนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะเรามาถึงสถานที่ของท่านปภแล้วป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยทราบว่าด้านหลังค่ะยังมีอุปกรณ์ในการที่สนับสนุนให้การช่วยเหลือเมื่อมีการร้องขอเข้ามารวมทั้งมีการลงพื้นที่และก็เตรียมความพร้อมต่างๆมากมายเดี๋ยวจะขออนุญาตค่ะให้ท่านปภค่ะพาชมอุปกรณ์ต่างๆที่ในส่วนของปภค่ะ และพลาดไม่ได้เลยค่ะอีกจุดหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งค่ะเมื่อเรามาที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีในจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ค่ะด้านข้างด้านหลังด้านข้างเนี่ยค่ะก็จะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์อุปกรณ์ต่างๆค่ะในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดเหตุหรือแม้กระทั่งการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองค่ะซึ่งในขณะนี้ค่ะที่ดิฉันยืนอยู่ค่ะด้านข้างค่ะเป็นอีกหนึ่งกลไกหลักที่กล่าวไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือเครือข่ายภาคประชาชนที่เป็นหัวใจสำคัญอีกสิ่งหนึ่งค่ะในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อภัยมานั่นเองค่ะอยู่กับท่านประธานศูนย์อปพรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะคุณท่านสรกิจเนตรพรหมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอต้อนรับเข้าอีกหนึ่งช่วงของรายการด้วยค่ะ ท่านเป็นประธานศูนย์อปพรตรงนี้มีการทำงานร่วมกันกับปภจังหวัดกาญจนบุรีอย่างไรบ้างคะ
ครับ ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดกาญจนบุรีหรือเรียกว่าอปพรนะครับเราเป็นอาสาสมัครภาคประชาชนที่ได้รับการฝึกอบรมจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้นตรงกับปภจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผ่านการฝึกอบรมมา ด้านภัยต่างๆทุกด้านนะครับเราก็ ภายใต้อุดมการณ์ที่ว่าเมตตากล้าหาญทำงาน ร่วมกับภาคประชาชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับเมื่อเกิดภัยพวกเราก็จะมีทีมเคลื่อนที่เร็วมีชุด อาสาสมัครที่เสียสละลงไปพื้นที่ร่วมกับท่านปภจังหวัดครับ
ค่ะตรงนี้เรียกว่าต้องมีความเสียเสียสละและก็อุทิศตนอุทิศเวลาในการที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนแสดงถึงหัวใจอันกล้าหาญที่อยากจะให้ความช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง
ครับท่านครับ
ค่ะตรงนี้มีการทำงานมานานขนาดไหนแล้วคะ
จริงศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนี้เกิดขึ้นมานานภายใต้พรบ กฎหมายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช่ไหม
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนพศสองห้าสองสองนะ
ครับครับอันนี้พวกเราเนี่ยก็จะเป็น หน่วยอาสาสมัครที่ได้รับการฝึกอบรมจาก กรมป้องกัน ที่จะให้พวกเรามีความชำนาญในด้านสาธารณภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขเมตตากล้าหาญภายใต้ปณิธานอุดมการณ์ของเราคือเมตตากล้าหาญแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทั้งมีคำสั่งและไม่มีคำสั่งเมื่อมีเกิดเหตุในเกิดขึ้นในจังหวัดกาญเราเราก็จะ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยทันทีครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของภัยฤดูร้อนเนี่ยค่ะจากประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาค่ะมีการให้ความลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลืออย่างไรบ้างแล้วก็มีข้อสังเกตอย่างไรเกี่ยวกับภัยที่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นการให้ความรู้กับประชาชนค่ะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะฮะแล้วก็อัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆนะฮะ เช่น ความร้อนสะสมที่อยู่ในพื้นที่บ้านเราครัวเรือนเรานะครับก็จะทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายขึ้นหรือไฟ ไฟที่เกิดในครัวเรือนได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ ความร้อนที่เกิดจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็จะเตือนแล้วก็แนะนำพี่น้องในครัวเรือนให้ระมัดระวังช่วงนี้ที่จะเกิดภัยได้ง่ายส่วนของจังหวัดกาญจริงๆแล้วเนี่ย ถึงจะเป็นฤดูร้อนมันก็มีพายุแล้วก็มีฝนมันสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะฮะพวกเรานี่พร้อม พร้อมนะฮะแล้วเราก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรานอกจากการช่วยเหลือด้านสาธารณภัยแล้วเนี่ยเรายังมี เขาเรียกอะไรฟื้นฟูใช่ไหมฮะด้านฟื้นฟูฟื้นฟูและเยียวยา
อืม
พอเรากาญจนบุรีเราก็จะมีทีมครัว แม่ครัวครัวเคลื่อนที่โดยมีรถประกอบอาหารของของปภจังหวัดนะฮะนี่ตรงนี้เขาเรียกรถประกอบอาหารเคลื่อนที่พร้อมที่จะลงไป
ค่ะ
ไปอยู่ในสถานการณ์ แล้วก็ ประกอบปรุงอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ได้ในทันท่วงทีฮะแล้วก็พร้อม
ตรงนี้เนี่ยช่วยเหลือประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนคะ
เราเคยทำกัน ในจำนวนกล่อง ในแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยนะ สองพัน สามพัน กล่องนี่เราสามารถทำได้เพราะกำลังเราพร้อม
ค่ะ
แล้วอุปกรณ์บนบนรถประกอบอาหารเนี่ยเราพร้อม เรายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เราออกได้เลยฮะ
ค่ะ สามารถที่จะ standby เมื่อเกิดภัยมาเป็นการตรงนี้เป็นการฟื้นฟูอีกอย่างหนึ่งด้วย
ใช่ฮะ
ค่ะ เพราะเรื่องอาหารเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเป็นเพราะว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ค่ะ เมื่ออิ่มท้องเนี่ยสามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนผู้ประสบภัยเนี่ยก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปได้
ครับเราพร้อมที่จะเข้าสถานการณ์จริงได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหรือว่าหลังเกิดเหตุเราก็พร้อมที่จะสนับสนุน ถึงแม้ยังไม่ได้มีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น เราก็มีการฝึกซ้อม
ฝึกซ้อมครับท่านครับของเราเจ้าหน้าที่ครัวของอปรเนี่ยเราได้รับการฝึกจากท่านปภจังหวัดวิธีการปรุงอาหารจำนวนมากวิธีการปรุงอาหารกระทะใหญ่วิธีการทำอาหารเลี้ยงจำนวนผู้ประสบภัยเป็นร้อยหลักร้อยสองร้อยคนเนี่ยเราเราสามารถประกอบได้และรสชาติอาหารเรารับประกันได้อร่อยครับท่าน
ค่ะ ไม่ได้แค่ ฝีมือการทำอาหารที่เป็นเลิศด้วยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ภัยต่างๆเนี่ยสาธารณภัยต่างๆเนี่ยคลี่คลายลงไปได้ด้วยเร็วด้วยหลักการทำงานด้วยหัวใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีเกร็ดความรู้อะไรที่จะฝากทิ้งท้ายให้ถึงประชาชนบ้างคะในการทำงานตรงนี้ค่ะ
ครับ พี่น้องประชาชนครับในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ครับนะว่า อยู่จังหวัดกาญจนบุรีและถ้าเกิดภัยขึ้นหรือ ช่วงที่ดำรงชีวิตอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเรามีหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีที่จะคอยให้ความช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำหรือในด้านการป้องกันสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดกาญเราแล้วยังมีหน่วยงานอาสาสมัครซึ่งเรามีอยู่ทุกหมู่บ้าน เรามีทุกหมู่บ้านนะฮะมีอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยมีอยู่ในทุกหมู่บ้านที่พร้อมที่จะให้เข้าให้การช่วยเหลือและแนะนำ ส่งเสริมพี่น้องประชาชนในเรื่องด้านสาธารณภัยต่างๆครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านปภ จังหวัดกาญจนบุรีท่านชำนาญแตงจุดค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะรวมทั้งเครือข่ายอีกหนึ่งเครือข่ายที่เป็นหัวใจหลักสำคัญในการลงพื้นที่เลยก็ว่าได้ประธานศูนย์อปพรจังหวัดกาญจนบุรีท่านสรกิจเนตรพรหมค่ะที่มาให้ข้อมูลรวมถึงพาลงพื้นที่ที่เห็นอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเป็นเครื่องมือสนับสนุนในการลงพื้นที่การทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือว่าเครื่องมือต่างๆค่ะเดี๋ยวเราจะลาทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพบรรยากาศ ของอุปกรณ์ที่มาช่วยสนับสนุนในการทำงานในครั้งนี้ค่ะอุปกรณ์สนับสนุนลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับรถรถประกอบอาหารของ รถประกอบอาหาร ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของปภจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็เป็นเหมือนเหมือนครัวใหญ่ๆหนึ่งครัวเลยนะฮะในบนรถนะฮะมี เตาแก๊ส
ค่ะ
มีตู้เย็น
อืม
ตู้เย็นนี้มีทั้งแช่แข็งแช่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หม้อหุงข้าว
ค่ะ
มีหม้อตุ๋น
ค่ะ
หม้อตุ๋นหม้ออบ
ค่ะ
ตัวนี้ฮะถึงไปอยู่ในป่าเนี่ยไม่มีไฟฟ้าก็มีเครื่องสำรองไฟมีเครื่องปั่นไฟใช้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุภัยพิบัติจริงๆเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยเราก็ สามารถใช้เครื่องตัวนี้ประกอบอาหารได้นะฮะแล้วก็มีถังเก็บน้ำน้ำสะอาด
อืม ค่ะ
ที่จะอยู่ในเครื่องนี้พร้อมสรรพเลยฮะ
ค่ะกำลังคิดอยู่เลยว่าเมื่อเวลาเกิดเหตุสาธารณภัยเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือมันจะต้องไม่มีไฟฟ้า
ครับ
รถตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าเพราะว่าเรามีอุปกรณ์สำรองไฟ
มีฮะมีเครื่องสำรองไฟมีเครื่องปั่นไฟพร้อมใช้แล้วก็มีแท็งเก็บน้ำน้ำเราพร้อมใช้เป็นน้ำสะอาดที่จะสามารถปรุงอาหารได้เลยครับผม
ค่ะ เรามีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนในการทำงานที่มั่นมั่นใจและปลอดภัยแน่นอน
ครับ ครับล่าสุดของภัยที่เกิดขึ้นที่ ไซโยกรถคันนี้ก็ไปอยู่ที่ไซโยก
ค่ะ
ไปประกอบอาหารที่นั่นเลยแล้วก็ให้ผู้ประสบภัยให้เจ้าหน้าที่ที่นั่น
ค่ะสามารถอยู่ได้หลายๆวันด้วยแล้วก็รองรับคนได้จำนวนมากด้วยเพราะว่ามีมีมีตู้เย็นที่อยู่ข้างหลังขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะดูแลคนได้จำนวนมากนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะอยู่อ่าไม่ต้องกลัวเลยว่าเสบียงจะหมด
ฮะ ครับ ของเรานี่ได้รับการตรวจจากสาธารณสุขเรื่องการเรื่องผู้ผู้สัมผัสอาหาร
ค่ะ
อ่าสัมผัสอาหารเวลาปรุงอาหารจริงแล้วก็จะมีชุดมีเสื้อเก็บทำความสะอาดมีหมวกที่จะเก็บเรื่องดูแลเรื่องการเป็นผู้สัมผัสอาหารถูกต้องนะ
สร้างความมั่นใจและปลอดภัย
ที่ผ่านที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วฮะประมาณช่วงสักเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะก็มีน้ำท่วมอุทกภัยที่อำเภอไทรโยค
ค่ะ ค่ะ
ทางรถประกอบอาหารคันนี้ก็ได้ไปอยู่ประจำแล้วก็ได้ช่วย ประกอบอาหารให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่อยู่ปฏิบัติงานอยู่หนึ่งสัปดาห์นะครับก็สามารถช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ประหยัดงบประมาณได้เป็นอย่างอย่างดีฮะเพราะว่าในส่วนของวัสดุในการประกอบอาหารเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนเครือข่ายต่างๆมาร่วมด้วยครับ
จะเห็นได้ว่าเวลาที่หากเกิดเหตุที่นอกเหนือจากที่คาดการเอาไว้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนด้วยหัวใจจากภาคประชาชนนั่นเองค่ะที่จะร่วมมือร่วมใจกันผ่านเหตุการณ์แต่ละครั้งไปได้อย่างด้วยดีรวมทั้งการอำนวยการของ
ภาคประชาชน
ผู้อำนวยการจังหวัดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะก็สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลงไปได้ด้วยดี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
และสำหรับรายการรู้ทันสารพันภัยในวันนี้ค่ะซึ่งเป็นตอนพิเศษค่ะที่ได้มายังในพื้นที่ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีดูการทำงานค่ะดูการให้ความป้องกันช่วยเหลือเมื่อ ก่อนที่จะเกิดเหตุระหว่างที่จะเกิดเหตุหรือว่าแม้กระทั่งหลังที่จะเกิดเหตุเนี่ยเป็นการเตรียมพร้อมซ้อมรับมืออย่างไรบ้างเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือแม้กระทั่ง ประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าเดินทางไปยังเส้นทางอื่นค่ะได้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมค่ะตรงนี้สร้างความมั่นใจได้อย่างมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะท่านชำนาญแตงจุดค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งเครือข่ายที่เป็นหัวใจสำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือประธานศูนย์อปพรจังหวัดกาญจนบุรีท่าน สรกิจเนตรพรหมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะในรายการในวันนี้ค่ะ รู้ทันสารพันภัยในวันนี้ค่ะ รู้ทันรู้ก่อนป้องกันได้ภัยฤดูร้อน
รู้ทันรู้ก่อนป้องกันได้ภัยฤดูร้อน สวัสดีครับ